สวัสดีครับ มาพบกับ JRW Summoners War นะฮะ วันนี้เราจะพูดถึงอีเวนต์ใหม่กันนะครับ ชื่อว่า Friendship Event นะฮะ และเพื่อนๆ หลายๆ คนเนี่ยก็สงสัยว่าอีเวนต์เนี่ยมันเป็นมันทำยังไงนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาลองดูนะครับ จากที่บ่ายสองที่ผ่านมาที่เพิ่งมีอีเวนต์นะครับ อ่ะ อีเวนต์เนี่ยมันก็จะทำให้เรา จะให้เราเลือกเพื่อนนะครับหนึ่งคนนะฮะ แล้วก็สามารถเลือกได้ห้าครั้งนะครับต่อวันนะครับ มันจะรีเซ็ตตอน เอ่อเจ็ดโมงเช้านะฮะ ก็คือเรียกเลือกเพื่อนมาหนึ่งคนเนี่ย แล้วคือเพื่อนนะครับ Friend Mission เนี่ยฮะ ก็คือเพื่อนคนที่เราเลือกเนี่ยครับ เขาจะต้องทำกิจกรรมตามนี้นะฮะ ซึ่งเราก็ต้องทำด้วยนะฮะ ถ้าไว้ให้เพื่อนเราเลือกนะฮะ โอเค ซึ่งเข้าใจไหมฮะ ประมาณว่าถ้าเราเลือกเพื่อนคนนี้ เพื่อนคนนี้ก็ต้องทำกิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยให้ครบ เราก็จะได้ของ ส่วนเราก็ต้องทำให้ครบเพื่อจะได้ของเหมือนกัน หรือไม่เพื่อนที่เลือกเราก็เราต้องทำให้เพื่อนครบอย่างนี้นะฮะ เป็นต้น ซึ่งกิจกรรมต่างๆเนี่ย มันจะมีอันแรกนะครับ เป็น Enter Arena นะครับ สิบ ครั้ง ก็คือเข้าไปตี Arena นะครับ ไม่สนไม่สนผลแพ้ชนะนะครับ สิบ ครั้ง อันที่สองก็คือ อ่า Clear Scenario Scenario กับ Dungeon นะฮะ ก็คือเล่นลงด่านลงดันอะไรพวกนี้ครับ สามสิบ ครั้งครับ แล้วก็ Power Up Rune นะครับ สิบ ครั้ง แล้วก็ Power Up Monster นะครับ ห้า ครั้งนะครับ รวมถึงการ Evolution เนี่ยนะฮะ แล้วก็อันอีกอันหนึ่งก็คือเปิด scroll นะครับ หมายถึงว่าได้รับ monster นะครับ สิบ ตัว โอเค พอเราเคลียร์ mission แรกเนี่ยเราก็จะได้เงิน mission ที่สามเราก็จะได้เพชร ได้เงินเหมือนกันนะฮะ แล้วก็อันพอ เออ ไม่ใช่สามพอเคลียร์ mission ครบสามอันนะฮะ ก็จะได้เงิน ส่วนถ้าเคลียร์ครบห้าอันนะครับ ก็จะได้ Energy สามสิบ แล้วก็เงินอีก สามหมื่น นะฮะ ซึ่งของเพื่อนก็เหมือนกันนะครับ อ่า ปุ๊บ แล้วพอทั้งเราและเพื่อนนะครับทำครบเนี่ย อ่า มันก็จะมา fill fill up the friendship gauge นะครับ ก็คือทุกๆสี่ สิบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ นะครับ เราจะได้ของรางวัลตามนี้นะฮะ อ่า ก็เดวิมอนนะครับ น่าสนใจมากเลย โอเค ซึ่งรางวัลเนี่ยจะทำได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันนะครับ อ่า แล้วก็เพื่อนเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ ห้า คน โอเคครับ ก็ตามนี้นะฮะ ไม่น่าจะมีอะไรยากแล้วนะครับ ก็ขอให้เลือกเพื่อนดีๆแล้วกันนะครับ เลือกเพื่อนที่เล่นเกมบ่อยๆนะครับ ก็ขอให้สนุกกับการทำกิจกรรม แล้วก็ได้เดบิวต์กันทุกคนครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ